ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม ครับพี่ๆคนไหนเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม เข้ามาชมก็สอบถามได้นะครับ แอดไลน์ DMAN.F1 นะผม โอเคครับผมมาเริ่มที่เหรียญแรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเลี่ยมเก่านะครับ รุ่นพิเศษนะผมนี่ครับเนื้อผิวสวยๆนะครับผม นะครับ รุ่นพิเศษนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เหรียญนี้ก็เอาที่260 บาทพร้อมส่งนะผม พร้อมเลี่ยมครับ พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ260 บาทพร้อมส่งนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ นี่ครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ นี่น่าจะย้อนยุคนะผมออกปีไหนไม่แน่ใจนะครับหน้าสวยๆเลยครับผม นะครับหน้าหนุ่มนะครับ เหรียญสวยๆครับ ไม่แน่ใจว่าออกวัดไหนนะครับผม นะครับ เหรียญนี้ก็เอาที่260 บาทพร้อมส่งนะครับพี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ครับผมเหรียญสวยๆเลยครับ นะครับจมูก โด่งๆเลยครับผม หน้าตาสวยๆนะครับ พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ260 บาทพร้อมส่งนะผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อ อินสมนะครับนี่ครับ อายุ108 ปีนะครับ จังหวัดลำปางนะผมเหรียญนี้ นะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกเลยนะครับผม ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ น่าจะเป็นเกจิดังแถวสายลำปางนะครับผม นี่ครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ อายุ108 ปีนะครับ87 พรรษานะครับ นี่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ วัดสารดอนนะครับ หลวงพ่ออินสมนะครับ ครับ อย่างนี้เอาที่360 บาทพร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ นี่ครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม นี่ครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ นี่ครับแหนบเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่ครับลงยาเก่าๆสวยๆนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นรุ่น5รุ่น6หรือว่ายังไงเนี่ยครับไม่แน่ใจนะครับ ลอง search Google ดูนะครับผม แต่ประกันแท้ทุกองค์นะครับผม ลงยากระไหลทองสวยๆครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ ครับแหนบนี้ก็เอาที่360 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับนี่ครับราคาแบ่งปันนะครับผม แหนบสวยๆนะครับเก่าๆนะครับ สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ360 บาทพร้อมส่งโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญนี่ครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญนี้สวยๆแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่ครับ เหรียญนี้ประสบการณ์นะครับนี่ครับ ออกที่วัดกระทุ่มเสือป่านะครับเขตประเวศนะครับกทมนะครับ เหรียญสวยๆเลยครับเลี่ยมกับเลี่ยมเก่านะครับ ครับเหรียญนี้ก็นิดนึงนะครับออกมา ก็เหรียญนี้ก็เอาที่550 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็ทันหลวงพ่อนะครับเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับผม ต่อรองได้นะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับนี่ครับ รุ่นปราบว้านะครับผม นี่ครับดังนะครับรุ่นนี้ครับ วัดกระทุ่มเสือป่านะครับรุ่นปราบว้านะครับ550 บาทพร้อมส่งนะครับผม โอเคครับเช่าหลายเหรียญก็ต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม ครับขอบคุณครับ